สวัสดีค่ะ พบกันในวันหวยออกนะคะ เฮงๆรวยๆกันหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะส้มจะมาแบ่งปันการทำคุกกี้ถั่วลิสงค่ะ ส่วนผสมดังต่อไปนี้เลยนะคะ เราจะใช้ค่ะ ถั่วลิสงที่อบเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ กลิ่นวานิลา งาดำงาขาวคั่วสุกแล้ว มะพร้าวอบแห้ง เนยรสเค็ม จากนั้นนะคะขั้นตอนแรกน้ำตาลทราย เนยค่ะ ปั่นทั้งสองอย่างนี้นะคะให้เข้ากันดีค่ะ เนย 80 กรัมนะคะ น้ำตาลทรายก็ 80 กรัมค่ะ ไม่มีตะกร้อไฟฟ้าก็ใช้ตะกร้อมือตีได้นะคะ คุกกี้ทำง่ายค่ะ ที่ส้มกำลังทำอยู่ในวันนี้นะคะ จะเป็นคุกกี้ถั่วลิสงค่ะ เขาจะมีความกรอบมันหอมนะคะ อร่อยฟินกินจนหยุดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายมาก ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่างค่ะ ปั่นให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้น้ำตาลกับเนย เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นค่ะเติมกลิ่นวานิลาลงไป1ฝา เพิ่มความหอม คุกกี้ส้มจะทำบ่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าติดใจค่ะ ไข่ไก่1ฟอง ตีให้เข้ากันดีอีกครั้งค่ะ ส้มโพสต์ขายใน Facebook นะคะ ก็ขายดีค่ะ ลูกค้าประจำก็มี สูตรนี้เป็นสูตรทำขาย อร่อย ทำเงินได้ด้วยค่ะ หาอาชีพเสริมนะคะ จะช่วยได้ในยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้ค่ะ อย่ารอรับแต่เงินเดือนเดือนละครั้งนะคะ ทำขนมขายดีกว่าค่ะ ได้รายได้เข้าทุกวัน ช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตค่ากินค่าอยู่ของเราได้จริงๆค่ะ ถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เม้นมาสอบถามพูดคุยกับส้มได้ จากนั้นค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ ทำคุกกี้ไม่จำเป็นต้อง ร่อนแป้งนะคะ ชั่งตวงแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ตีต่อค่ะ จากนั้นค่ะเราจะเติมมะพร้าวอบแห้งที่ส้มนำไปคั่วเพิ่มความหอมนะคะ ลงไป 50 กรัมค่ะ งาดำงาขาวนะคะ ทั้ง2อย่างคั่วเหมือนกันค่ะ 20 กรัม จากนั้นนะคะ ถั่วลิสงของเรานำไปทุบนะคะ ทุบไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แค่เห็นส่วนผสมก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะ หอมมัน รับประกันความอร่อย ทำกินเองก็ได้ ทำขายก็ดี ทำเป็นของฝากก็เลิศค่ะ ลืมบอกไปค่ะ ถั่วลิสง 100 กรัมนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะใช้พาย ช่วยผสมได้ค่ะ ผสมง่ายค่ะ ทำง่ายไหมคะ คุกกี้ทำง่ายนะคะ แป๊บเดียวเสร็จค่ะ ผสมเสร็จแล้วอบได้เลย ใช้ไฟที่ 160 องศาถึง 170 องศาได้นะคะ ไฟบนล่างค่ะ ส้มเปิดพัดลมด้วยนะคะ อบประมาณ 15-20 นาทีหรือคอยสังเกตดูตัวขนมของเรานะคะ ให้เป็นสีเหลืองทองนะคะ ระวังอย่าให้ไหม้นะคะ เพราะว่าทำคุกกี้นะคะ ส้มเคยนะคะ ทิ้งไว้เผลอแป๊บเดียวไหม้เกรียมเลยค่ะ ส้มจะใช้ช้อน 1 ช้อนชานะคะ ตักขนมค่ะ ใส่ถาด รองด้วยกระดาษไขรองอบค่ะ 1 เซตนะคะ ส้มจะได้ 49 ชิ้น หรือว่าจะเป็น 7 กระปุกค่ะ ส้มจะขายอยู่ที่ 25 บาทนะคะ 1 กระปุก ราคาก็น่ารัก รสชาติก็อร่อย จากนั้นค่ะ ใช้ส้อมนะคะ กดขนมแบบนี้ค่ะ ใช้มือกดก็ได้นะคะ มือล้างให้สะอาดค่ะ จากนั้นเข้าอบเลย นี่เลยออกมาเรียบร้อยแล้ว เป็นสีเหลืองทองแบบนี้ใช้ได้ค่ะ ถ้าอยากเริ่มต้นทำขนมโทรมาพูดคุยกับส้มได้นะคะ ส้มก็เป็นมือใหม่หัดทำขนมเช่นเดียวกันค่ะ แบ่งปันกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ